สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องสาวนาขาลุย channel คือเก่านะคะมื้อนี้สิพามาเลาะบ้านนะคะ มาเบิ่งผลไม้ ผลไม้อยู่หน้าบ้านต้นแรกคือบักเขียบเด้อค่ะ หรือว่าน้อยหนาภาษาอีสานเอิ้นว่าบักเขียบ ภาษาไทยเอิ้นว่าน้อยหนานะคะ ต่อมาบักม่วงน้ำดอกไม้นะคะ มื้อนี้พามาเที่ยวบ้านนะคะ เลาะบ้านว่ามีหยังแหน่ มะม่วงน้ำดอกไม้ แล้วก็ต้นขะเหมาใหญ่เด้อค่ะนี่ต้นขะเหมาใหญ่ บักพร้าวน้ำหอมก็มีเด้อค่ะ อันนี้ต้นเบี้ยพริกเด้อค่ะ เบี้ยพริกสิเอาไปปลูกเด้อค่ะ เพาะไว้ก่อน เพาะไว้หลายต้นเลย อันนี้ต้นบักฮุ่งหรือมะละกอนะคะ แล้วก็มีทานตะวันพร้อม มีต้นกล้วยปลูกแซมนำเนาะค่ะ วิถีชีวิตเกษตรพอเพียงเนาะค่ะ อันนี้สำคัญเลยค่ะ ไฮไลท์ต้นทุเรียน หลายคนบอกว่าเป็นต้นทุเรียน พ่อเป็นคนปลูกนะคะ เมื่อกี้ต้นทุเรียน อันนี้ผักกาดนะคะ ผักกาด ผักกาดจ้อน ต้นผงชูรสเคยเห็นปะคะต้นผงชูรสแซ่บนะคะ เอาไปต้มกินกับป่นนะคะ อันนี้ก็เป็นผักสองกระถางบ่ค่อยเกิดหรอกค่ะแห้งแล้งฝนบ่ตกนะคะ ตะไคร้นะคะ ตะไคร้นี่ปลูกดีตลอด ตะไคร้อันนี้ก็ต้นสำคัญเลยค่ะนี่ ต้นหมากป่องแป้งนะคะ เคยเห็นบ่ค่ะหมากป่องแป้งตอนนี้หน่วยมันแก่แล้วนะคะ กินบ่ได้แล้ว ตอนอ่อนๆจังเอาไปต้มกินกับป่นนะคะแซ่บขนาดเลย อันนี้ก็ต้น เมื่อกี้ต้นหอม อันนี้ก็ผักบุ้งนะคะผักบุ้งจีน ปลูกใส่กระถางไว้เฮ็ดสุกี้กินมื้อแลงนะคะส่ำนี้ล่ะค่ะพาเลาะบ้านเบิ่งส่ำนี้เด้อค่ะ